Ziwilize เดินหน้าสร้างแพลตฟอร์มแนวใหม่ภายใต้สโลแกนต่อเติมฝันแบ่งปันแรงบันดาลใจเฟ้นหาศิลปินเลือดใหม่สร้างสรรค์แพลตฟอร์มแห่งอนาคต วันนี้ค่ะ รายการคุยข่าวบันเทิงค่ะ จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับบริษัท Ziwilize Vision จำกัดอีกหนึ่งบริษัทค่ะ ที่แตกลายมาดำเนินธุรกิจในการผลิตสื่อออนไลน์ รวมถึงการสร้างแพลตฟอร์มค่ะในการเผยแพร่สื่อที่เป็นของตัวเอง ด้วยวิสัยทัศน์ของประธานเจ้าหน้าที่บริหารค่ะ ที่มีปณิธานค่ะ ที่อยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงประจักษ์ในการเปลี่ยนแปลงสังคมค่ะ ต้องเปลี่ยนแปลงที่ผู้คน เปลี่ยนแปลงผู้คนต้องเริ่มจากที่ตัวเราค่ะ จึงเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ คือการสร้างแพลตฟอร์มรูปแบบใหม่ค่ะ โดยการสร้างศิลปินเลือดใหม่ รวมถึงการสร้างคอนเทนต์แนวใหม่ รายการแนวใหม่ที่ให้ทั้งความบันเทิงและความรู้ค่ะ ภายใต้สโลแกนต่อเติมฝันแบ่งปันแรงบันดาลใจค่ะ โดยล่าสุดค่ะ Ziwilize Vision ค่ะ ได้มีการออดิชั่นศิลปินรุ่นใหม่ค่ะ พร้อมกันนี้ค่ะยังได้มีการเซ็นสัญญากับศิลปินในสังกัดอีกด้วยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อเฟียสครับ เป็นศิลปินฝึกหัดของ Ziwilize ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแอลค่ะ เป็นศิลปินฝึกหัดของ Ziwilize ค่ะ
สวัสดีค่ะ กิมหงค่ะ ศิลปินฝึกหัดของ Ziwilize ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแบมบูค่ะ เป็นศิลปินฝึกหัดของ Ziwilize ค่ะ ค่ะงานในวันนี้ค่ะ ชื่องานว่า Ziwilize Passion Day ค่ะ ก็เป็นงานเปิดตัวบริษัท แล้วก็ฉลองครบรอบ สอง ปีครึ่งด้วยค่ะเออในงานนะคะ เราก็จะเปิดตัวผลงานที่จะนำเสนอในปีใช่ค่ะนำเสนอในปี
พวกคอนเทนต์นะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มด้วยครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
เป็นเว็บไซต์ครับ แล้วก็เดี๋ยวอนาคตจะมีเป็นสวัสดี โอ เอส ครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นแอปพลิเคชันเราเนี่ยจะอยู่จะไปใช้บน โอ เอส ของเราเองเลยครับผมในอนาคตมีหมดเลยครับ
รวมความบันเทิงหลากหลายเลยดีกว่าค่ะ
สื่อ อะไรที่เป็นสื่อมีหมดเลยครับ ครับผม
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์นะคะ เป็นหนังสั้นค่ะ แล้วก็มีเพลง แล้วก็มียังโหวตรายการค่ะ
รายการ
แล้วก็ระบบช่วยเหลือต่างๆด้วย ระบบโหวต ระบบโพสต์ค่ะ หรือจะเป็นระบบขายของออนไลน์ก็มี
ใช่ค่ะ
ขายด่วนขายด่วน
ขายด่วน
อืมเป็นทีวีแล้วก็อนาคตก็จะเป็น super app ครับ เราทำของเราเองครับ
บริษัทผลิต
และอนาคตก็จะเปิดให้ content creator หลายๆต่างๆครับ เข้ามาผลิตสื่อ แต่ก็จะมีทีมงานที่เป็นคนคัดกรองอีกทีนึง แล้วก็ถ้าอนาคตมากกว่านั้นอีกก็จะเป็น เอ ไอ คัดกรองครับ ก็อยากให้มาแสดงความสามารถกันใช้พื้นที่ของเราใช้เครื่องมือของเรา แสดงความเป็นตัวเองออกมาครับ
ใช่
ครับผม
ค่ะ
คนที่ชนะอันดับหนึ่งอะค่ะก็จะได้เงินรางวัล แล้วก็คนอื่นๆก็ไม่ต้องเสียใจค่ะ เพราะว่าทุกคนค่ะก็จะได้สิทธิ์ถูกพิจารณาเป็นศิลปินฝึกหัดของ Ziwilize ค่ะ ส่วนใหญ่ก็แค่แสดงความเป็นตัวเอง แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร
กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกค่ะ
ใช่
แล้วก็พกความมั่นใจมาให้เต็มร้อยค่ะ
แค่นั้นค่ะ
ครับผม แล้วก็ดูว่า จะต่อยอดเขาไปทางไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นแพลตฟอร์มเว็บไซต์ครับ ziwilize dot tv ครับ z i w i l i z e dot t v ครับผม
ค่ะ หรือว่าเพจ Facebook Ziwilize ที วี เหมือนกันค่ะ